เวลาเราได้ยินคำว่าแบรนด์โรงแรม ภาพแรกที่ลอยขึ้นมาในหัวคืออะไรครับสำหรับหลายๆ คนก็น่าจะเป็นโลโก้สวยๆ การตกแต่งภายในที่แบบเห็นแล้วว้าว หรืออาจจะเป็นโทนสีที่ใช้ในโฆษณา แต่จากข้อมูลที่เราได้มาวันนี้นะครับ บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นเอง วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกไปอีกขั้น ว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังแบรนด์โรงแรมที่แข็งแกร่งที่เข้าไปอยู่ในใจคนได้เนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ตั้งแต่การสร้างตัวตน การสื่อสารไปจนถึงบทเรียนราคาแพงที่เจ้าของหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันคือเรื่องจริงเลยนะ คือแบรนด์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่โรงแรมพยายามตะโกนบอกว่า ฉันเป็นแบบนั้นนะ แต่มันคือความรู้สึกที่มันตกผลึกอยู่ในใจของลูกค้า คือสิ่งที่เขาจดจำแล้วก็บอกต่อ วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ คือการสร้างอัตลักษณ์ที่จับต้องได้ ไปจนถึงกลยุทธ์การตลาดที่ต้องปรับเปลี่ยนตามช่วงอายุของโรงแรม และที่สำคัญเลย คือส่วนที่คนมักจะพลาดที่สุด พลังของประสบการณ์ลูกค้า ที่มันเป็นได้ทั้งเครื่องมือสร้างแบรนด์ที่ทรงพลังที่สุด หรืออาจจะเป็นระเบิดเวลาที่ทำลายทุกอย่างได้ในพริบตาเดียวเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่แก่นของมันเลยดีกว่าครับ จุดที่คนมักจะสับสนกันบ่อยที่สุด คือแยกไม่ออกระหว่าง branding กับ visual identity
อืม
หลายคนทุ่มเงินมหาศาลไปจ้างเอเจนซี่ดัง ๆ มาออกแบบโลโก้ คิดฟอนต์ คิดคู่สี แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จอย่างที่หวัง
ใช่เลยค่ะ นั่นเพราะว่าโลโก้หรือสีเนี่ยมันเป็นแค่ผลลัพธ์ปลายทาง มันไม่ใช่กระบวนการของการสร้างแบรนด์ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ การสร้างแบรนด์ก็เหมือนการสร้างตัวตนของคนคนหนึ่งขึ้นมาเลยคือเราต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนว่า เราคือใคร เราเชื่อในอะไร แล้วก็เราอยากให้คนอื่นจดจำเราในฐานะอะไร ซึ่งคำตอบพวกนี้แหละค่ะ ที่จะถูกถ่ายทอดผ่านทุกอย่างไม่ใช่แค่โลโก้ แต่มันคือสถาปัตยกรรม การออกแบบภายใน กลิ่นในล็อบบี้ เพลงที่เปิด หรือแม้แต่สคริปต์ที่พนักงานใช้ทักทายลูกค้า ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องกันหมดเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือคำว่า ความสม่ำเสมอของประสบการณ์ค่ะ
คำว่า ความสม่ำเสมอของประสบการณ์ ขยายความอีกนิดได้ไหมครับ ฟังดูเป็นนามธรรมนะ แต่ผมว่ามันคือหัวใจสำคัญเลย
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีโรงแรมแห่งหนึ่ง วางตัวตนว่าอบอุ่นเหมือนบ้าน เป็นกันเองเข้าถึงง่าย โลโก้ก็น่ารัก โทนสีก็ดูอบอุ่นมากเลย แต่พอเราโทรไปจองห้องพัก กลับเจอพนักงานที่พูดจาเหมือนหุ่นยนต์ ใช้ศัพท์เทคนิคเยอะๆ หรือพอไปถึงโรงแรมกลับเจอบรรยากาศที่เคร่งขรึม ทุกอย่างดูเป็นทางการไปหมด แบบนี้แหละค่ะ ที่เรียกว่าประสบการณ์ไม่สม่ำเสมอ คือมันไม่สอดคล้องกับตัวตนที่พยายามจะสื่อสารออกไป ความรู้สึกของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ ก็จะเอ่อสับสนทันที แล้วความเชื่อมั่นก็จะลดลง
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ มันคือการทำให้สิ่งที่ลูกค้าเห็น กับสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกเป็นเรื่องเดียวกันนั่นเอง เอาล่ะ พอเราเข้าใจแก่นของมันแล้ว มาดูกันที่ภาคปฏิบัติบ้าง ว่าการจะสร้างตัวตนให้มันจับต้องได้ขึ้นมาเนี่ย ข้อมูลของเราแนะนำว่าต้องเริ่มจากอะไรบ้างครับ
ใบข้อมูลแบ่งองค์ประกอบหลักไว้ สาม อย่างที่ทำงานเชื่อมโยงกันค่ะ อย่างแรกเลยที่ต้องหาให้เจอคือจุดขายที่แตกต่างหรือ Unique Selling Proposition U S P ซึ่งคำถามมันง่ายมากเลยนะทำไมลูกค้าต้องเลือกเราแทนที่จะเป็นโรงแรมอื่นที่อยู่ถัดไปอีก สอง ซอย ถ้าเราตอบคำถามนี้แบบง่ายๆ ในประโยคเดียวได้นะคะ แสดงว่า U S P ของเรายังไม่แข็งแรงพอ
ผมว่าตรงนี้น่าจะยากสุดเลยนะครับ โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวที่โรงแรมเยอะมาก ทุกคนก็บอกว่าตัวเองบริการดีทำเลเยี่ยม แล้วเราจะหาอะไรมาเป็นจุดต่างได้ล่ะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเลยต้องขุดให้ลึกลงไปกว่านั้น บางที U S P อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่เป็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ได้ เช่น เราเป็นโรงแรมเดียวในย่านนี้ที่มีเมนูอาหารเช้าแบบวีแกนเต็มรูปแบบ หรือเราเป็นโรงแรมที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์จากชุมชนท้องถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์จุดต่างพวกนี้แหละค่ะ ที่จะกลายเป็นวัตถุดิบชั้นดีสำหรับองค์ประกอบที่ สอง นั่นก็คือการเล่าเรื่องหรือ storytelling
อ่า การเล่าเรื่องนี้เองที่จะทำให้จุดขายของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมา
ใช่ค่ะ storytelling ไม่ใช่การแต่งนิยายนะคะ แต่คือการดึงเอาความจริง ความตั้งใจ หรือแรงบันดาลใจเบื้องหลัง มาเล่าให้คนอินตาม อาจจะเป็นเรื่องราวของตระกูลเจ้าของที่อยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน หรือแรงบันดาลใจในการออกแบบที่ได้มาจากดอกไม้ท้องถิ่นที่ใกล้จะสูญพันธุ์ เรื่องราวพวกนี้ล่ะค่ะ ที่สร้างความผูกพันทางอารมณ์กับลูกค้าได้ดีกว่าการบอกแค่ว่า ห้องเรากว้าง สามสิบ ตารางเมตร และเมื่อเรามีเรื่องราวที่ชัดเจนแล้ว องค์ประกอบสุดท้ายก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นคืออัตลักษณ์ทางภาพหรือ Visual Identity
ซึ่งก็คือพวกโลโก้ โทนสี ฟอนต์ที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเอง แต่คราวนี้มันจะมีที่มาที่ไป มีเรื่องราวรองรับ ไม่ได้
ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ กระบวนการสร้างอัตลักษณ์องค์กร หรือที่เราเรียกกันว่า ซี ไอ เนี่ย มันไม่ใช่แค่การจ้างดีไซเนอร์แล้วบอกว่าขอสวยๆ นะคะ แต่มันคือกระบวนการที่มีขั้นตอนชัดเจนมาก ตั้งแต่ทำ research วางกลยุทธ์ ออกแบบ สร้างแบรนด์ guidebook เพื่อให้ทุกคนในองค์กรใช้ได้ตรงกัน ไปจนถึงการวางแผนการนำไปใช้จริง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยใช้เวลาแตกต่างกันมากอย่างไม่น่าเชื่อเลย ขึ้นอยู่กับประเภทของโรงแรม
เดี๋ยวสิครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก ผมนึกว่างานออกแบบพวกนี้จะใช้เวลาพอๆกันหมด ในข้อมูลมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ แล้วมันเปิดโลกมากเลยนะ ลองดูนะคะ ถ้าเป็น budget hotel ที่เน้นความเรียบง่าย สะอาดปลอดภัย คุ้มค่า กระบวนการพัฒนา ซี ไอ ทั้งหมด อาจจะใช้เวลาแค่ หกถึงแปด สัปดาห์
อืม ก็สมเหตุสมผลครับ
ใช่ค่ะ เพราะโจทย์ไม่ซับซ้อนมาก เน้นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา แต่ถ้าขยับมาเป็น boutique hotel ที่เน้นเอกลักษณ์ การเล่าเรื่อง ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร กระบวนการนี้อาจจะยาวนานขึ้นเป็น แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ เพราะต้องใช้เวลาในการตกผลึกความคิดสร้างสรรค์ หาแรงบันดาลใจที่แตกต่าง แล้วก็ต้องหาจุดสมดุลระหว่างความ art กับการใช้งานจริงให้ได้
โอเค พอเข้าใจได้ แล้วถ้าเป็นโรงแรมหรูล่ะครับ อย่างพวก Luxury Resort ระดับ ห้าหก ดาว
อันนี้คนละเรื่องเลยค่ะ ในข้อมูลระบุว่าอาจใช้เวลานานถึง เจ็ดถึงแปด เดือนเลยทีเดียว
อะไรนะครับ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยเหรอครับ แค่กระบวนการออกแบบ ซี ไอ เนี่ยนะทำไมมันถึงใช้เวลานานขนาดนั้น
เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ นักลงทุน ทีมบริหาร บริษัทสถาปนิก มัณฑนากร ทุกการตัดสินใจต้องผ่านการอนุมัติจากหลายฝ่าย ซึ่งแต่ละฝ่ายก็มีมุมมองต่างกัน การจะหาจุดร่วมที่ลงตัวได้เลยใช้เวลามาก อย่างที่สองคือ ความคาดหวังและรายละเอียดมันสูงลิบลิ่ว ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่การ์ดเปิดประตูห้อง ไปจนถึงลายปักบนเสื้อคลุมอาบน้ำทุก detail คือการสื่อสารของแบรนด์ทั้งหมด
นึกภาพออกเลย แค่เลือกกระดาษทำเมนูอาหารก็คงเถียงกันเป็นเดือนแล้ว
และเหตุผลสุดท้ายที่สำคัญมากคือ การวางแผนการตลาดล่วงหน้าค่ะสำหรับ Luxury Resort การตลาดไม่ได้เริ่มทำวันแรกที่โรงแรมเปิดนะคะ แต่ต้องเริ่มทำก่อนเป็นปี ตั้งแต่โรงแรมยังเป็นแค่ไซต์ก่อสร้างอยู่เลย ดังนั้นทีม ซี ไอ ต้องรีบสรุปอัตลักษณ์ทางภาพทั้งหมดให้เสร็จแต่เนิ่นๆ เพื่อส่งมอบเครื่องมือให้ทีมการตลาด ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ Key Visual หรือเทมเพลตต่างๆ ให้เขาเอาไปใช้ทำแคมเปญ Pre-Opening เปิดจองล่วงหน้าได้ทันเวลาค่ะ
โอ้โห ชัดเจนเลยครับว่าเป็นงานที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าที่คิดมากจริง ๆ พอเรามีตัวตน มีอัตลักษณ์ที่แข็งแกร่งแล้ว แต่ถ้าเก็บไว้ดูคนเดียวก็คงไม่มีประโยชน์ มันก็ต้องนำไปสู่ขั้นตอนการสื่อสารออกไปให้โลกรู้
แน่นอนค่ะ มีของดีก็ต้องโปรโมท ซึ่งในข้อมูลก็ให้แนวทางที่น่าสนใจว่า กลยุทธ์การสื่อสารและการตลาดเองก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามช่วงวัยของโรงแรมเหมือนกัน ไม่สามารถใช้กลยุทธ์เดียวได้ตลอดไป เขาแบ่งออกเป็น สาม ช่วงหลักๆ ค่ะ
น่าสนใจครับ มีช่วงไหนบ้างครับ
ช่วงแรกคือช่วงเตรียมเปิดหรือ pre-opening ค่ะ ช่วงนี้โรงแรมยังไม่เสร็จดี เป้าหมายหลักมีอย่างเดียวเลยคือ สร้างการรับรู้หรือ brand awareness ทำให้คนรู้ว่ากำลังจะมีโรงแรมใหม่เกิดขึ้นที่นี่นะ มีคอนเซปต์แบบนี้นะ กลยุทธ์ที่ต้องเน้นคือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้แข็งแรง ปล่อยภาพ render สวยๆ ออกมาเรียกน้ำย่อย แล้วก็ออกโปรโมชั่น Early Bird เพื่อดึงดูดการจองล่วงหน้าให้ได้มากที่สุดค่ะ
พอเปิดประตูรับแขกวันแรกปุ๊บ กลยุทธ์ก็ต้องเปลี่ยนทันทีเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนทันทีเลยค่ะ เราจะเข้าสู่ช่วงเปิดใหม่หรือ newly open ซึ่งอาจจะกินเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแรก ช่วงนี้เป้าหมายจะเปลี่ยนจากแค่สร้างการรับรู้ มาเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้มากขึ้น นั่นคือเพิ่มอัตราการเข้าพักหรือ occupancy rate และเพิ่มยอดจองตรงหรือ direct bookings เพื่อลดค่าคอมมิชชั่นให้ โอ ที เอ กลยุทธ์ในช่วงนี้ก็คือการใช้งบการตลาดออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ อัดคอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียหนัก ๆ โดยเฉพาะรีวิวจากลูกค้าจริง แล้วก็สร้างพันธมิตรทางธุรกิจในพื้นที่ค่ะ
แล้วสำหรับโรงแรมที่อยู่มานานแล้วล่ะครับ อย่างเปิดมา ห้า ปี สิบ ปีจนเป็นที่รู้จักแล้ว ยังต้องทำการตลาดหนักๆอยู่ไหมหรือว่าลอยตัวได้แล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ หลายคนคิดว่าพอติดตลาดแล้วก็สบายแล้ว แต่เอาจริง ๆ คืออันตรายมาก เพราะคู่แข่งใหม่ ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาสำหรับช่วงที่เปิดมานานแล้วหรือ established เป้าหมายจะเปลี่ยนไปอีกครั้งค่ะ ไม่ใช่แค่การหาลูกค้าใหม่ แต่คือการสร้างความภักดีต่อแบรนด์หรือ brand loyalty ทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซ้ำและบอกต่อ
แล้ววิธีการมันต่างจากช่วงแรกๆยังไงครับ
ข้อมูลลูกค้าเก่าอยู่ในมือเยอะมาก เราต้องวิเคราะห์ว่าเขาชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วนำมาสร้างบริการที่ personalize หรือเฉพาะเจาะจงสำหรับลูกค้าแต่ละคน เช่นจำได้ว่าลูกค้าคนนี้ชอบดื่มกาแฟอะไร หรือเคยขอหมอนแบบไหนเป็นพิเศษ การทำแบบนี้จะสร้างความประทับใจที่เงินซื้อไม่ได้ นอกจากนี้ก็ยังต้องสร้างความน่าเชื่อถือในระดับอุตสาหกรรม ด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมกับสมาคมต่างๆ เพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำของแบรนด์ไว้ค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเลยนะครับ แต่มีประเด็นหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับเจ้าของโรงแรมหลายคนเลย คือคำถามที่ว่าระหว่าง Face of Brand หรือการใช้หน้าตาของเจ้าของมาโปรโมท กับการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งด้วยตัวเอง แบบไหนดีกว่ากันแน่
โอ้โห คำถามนี้คลาสสิกมาก แล้วก็ถกเถียงกันตลอดเลยนะคะ ในข้อมูลมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ และเป็นกรณีศึกษาที่ผิดพลาดทั้งสองขั้วเลย เคสแรกเป็นแบบเจ้าของเล่นเอง หรือ owner led เรื่องมีอยู่ว่าเป็นโรงแรมที่จับกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่น ดีไซน์ทันสมัยมาก แต่เจ้าของเป็นสุภาพบุรุษวัยหลังเกษียณ และท่านก็ตัดสินใจว่าจะโปรโมทโรงแรมเอง ด้วยการไลฟ์สดผ่าน Facebook
แค่ฟังก็รู้สึกว่ามีอะไรไม่เข้ากันแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ ภาพที่ออกมาคือท่านไลฟ์แบบไม่มีสคริปต์ เดินไปพูดไป และคำพูดที่ใช้บ่อยที่สุดคือ มากันเยอะๆนะครับ มากันเยอะๆ ผลลัพธ์คือ พังไม่เป็นท่าเลยครับ การสื่อสารไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายอย่างสิ้นเชิง แล้วภาพลักษณ์ของโรงแรมที่สร้างมาอย่างดี ก็ดูขาดความเป็นมืออาชีพไปเลย
เห็นภาพเลยค่ะ มันคือความไม่สอดคล้องกันที่ทำลายความน่าเชื่อถืออย่างที่เราคุยกันตอนแรกเป๊ะๆเลย แล้วอีกเคสที่เป็นขั้วตรงข้ามล่ะคะ
อีกเคสเป็นแบบแบรนด์นำหรือ brand led ครับ อันนี้เป็นบ้านพักตากอากาศระดับหรูเลย เจ้าของลงทุนจ้างทีมงานมืออาชีพมาสร้างแบรนด์อย่างดีทุกขั้นตอน ภาพลักษณ์สวยงามหรูหรามาก แต่พอถึงเวลาโปรโมท เจ้าของก็อดใจไม่ไหวโปรโมทแต่ตัวเองในทุกช่องทาง โพสต์รูปตัวเองในโรงแรมเยอะกว่ารูปโรงแรมเสียอีก จนสุดท้ายตัวตนของเจ้าของมันไปบดบังแบรนด์ที่อุตส่าห์สร้างมาจนหมด
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงคะ
ผลคือเข้าถึงลูกค้าในวงกว้างไม่ได้ครับ เพราะคนไม่ได้ผูกพันกับแบรนด์ แต่ไปผูกพันกับตัวเจ้าของ ซึ่งก็มีผู้ติดตามอยู่แค่ในวงจำกัด สุดท้ายผลประกอบการเลยต่ำกว่าเป้าไปมาก ทั้งๆที่ตัว Product ก็ดี แบรนด์ก็วางมาดีแล้วแท้ๆ
นี่คือ สอง ตัวอย่างสุดขั้วที่ให้บทเรียนได้ดีมากเลยนะคะ ถ้าจะวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียการที่เจ้าของเล่นเอง ข้อดีคือสร้างความน่าเชื่อถือได้ง่าย ถ้าทำถูกวิธี แล้วก็ประหยัดงบ แต่ข้อเสียมหันต์คือมันผูกติดกับคนคนเดียว วันไหนเจ้าของทำอะไรพลาด ภาพลักษณ์โรงแรมก็พังไปด้วย ในขณะที่การสร้างแบรนด์ มันอาจจะใช้เวลาและมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าในตอนแรก แต่มันยั่งยืนกว่ามาก แบรนด์สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง
แต่ผมขออนุญาตลองแย้งในมุมของธุรกิจเล็กๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นโรงแรมเล็กๆ ที่มีห้องไม่กี่ห้อง เจ้าของดูแลเองทุกอย่าง การที่เขาจะออกมาเป็นหน้าตาของแบรนด์ มันก็ดูเป็นทางเลือกเดียวที่สมเหตุสมผลและทำได้จริงไม่ใช่หรอครับ
เป็นมุมมองที่ถูกต้องเลยค่ะ และมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยที่จะทำแบบนั้น แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความตั้งใจและความเป็นมืออาชีพค่ะ มันมีคำถามสำคัญที่เจ้าของต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนเลยคือ คุณกำลังโปรโมทโรงแรมของคุณ หรือคุณกำลังโปรโมทตัวคุณเอง ถ้าเป้าหมายคือการสร้างธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน การสร้างแบรนด์ต้องมาก่อน แต่ถ้าโรงแรมของคุณมีเสน่ห์เพราะตัวตนของคุณจริง ๆ คุณก็เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ได้ แต่ต้องทำอย่างมีกลยุทธ์ ต้องเข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายคือใคร และสื่อสารในภาษาเดียวกับเขา ไม่ใช่ทำตามใจตัวเองอย่างเดียว
ชัดเจนมากครับ แต่ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหน ถ้าด่านสุดท้ายที่ลูกค้าต้องเจอมันพัง ทุกอย่างที่ทำมาก็อาจจะไร้ความหมายไปเลยใช่ไหมครับ มีอีกเคสหนึ่งในข้อมูลที่ผมอ่านแล้วอยากจะกุมขมับแทนเลย เป็นบทเรียนราคาแพงสุดๆ เกี่ยวกับประสบการณ์ของลูกค้า
เล่ามาเลยค่ะ อยากฟังมาก
เป็นเรื่องของโรงแรมเปิดใหม่แห่งหนึ่งครับ ภาพลักษณ์ที่โปรโมทบนออนไลน์คือดีมาก สวย ทันสมัย ดูใส่ใจในรายละเอียด จนมีลูกค้าคนหนึ่งสนใจมาก และตัดสินใจจะจองห้องพัก เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้แหละครับ ลูกค้าพยายามโทรติดต่อโรงแรมอยู่หลายวัน แต่ไม่มีใครรับสายเลย
แค่เริ่มต้นก็ไม่ดีแล้วนะคะ โรงแรมเปิดใหม่แต่ไม่มีคนรับโทรศัพท์
ครับ พอโทรไม่ติด เขาก็เลยเปลี่ยนไปส่งข้อความในเพจ Facebook แทน ผ่านเป็นหนึ่งคืนเต็มๆ ถึงมีคนมาอ่าน แต่ไม่ตอบครับ
โอ้โห
ยังครับ ผ่านไปอีกคืนหนึ่ง ถึงมีคนมาตอบกลับ เป็นข้อความสั้นๆว่า รบกวนโทรกลับไปที่เบอร์เดิมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คือให้ลูกค้าที่พยายามโทรหามาหลายวัน แล้วก็รอข้อความอีกสองวัน โทรกลับไปที่เบอร์เดิมที่ไม่มีคนรับเนี่ยนะ มันเหมือนไม่ให้เกียรติเวลาของลูกค้าเลย
ใช่ครับ แต่ลูกค้าคนนี้คงอยากไปพักที่นี่มากจริง ๆ เขาก็เลยยอมโทรกลับไปอีกครั้ง คราวนี้มีคนรับครับ แต่เป็นเสียงตามสายอัตโนมัติ ที่พูดด้วยน้ำเสียงติดตลกว่า ทีมงานของเรากำลังชื่นชมวิวทะเลอย่างมีความสุข ขออภัยในความไม่สะดวก กรุณาติดต่อกลับมาใหม่อีกครั้ง
มีจริง นี่คือเรื่องจริงเหรอคะ มันไม่ใช่แค่ไม่เป็นมืออาชีพนะ แต่มันคือการไม่ใส่ใจความรู้สึกของลูกค้าอย่างรุนแรงเลย แทนที่ลูกค้าจะรู้สึกขำ เขาคงรู้สึกว่า ฉันกำลังจะจองห้อง แต่พวกคุณกลับไปนั่งชิลดูทะเลกันอยู่เนี่ยนะ
ถูกต้องเลยครับ สุดท้ายลูกค้าต้องยอมแพ้ แล้วเปลี่ยนไปส่งอีเมลแทน แล้วรออีกเกือบวันกว่าจะมีคนติดต่อกลับมา เพื่อทำการจองให้สำเร็จ สรุปแล้วกระบวนการทั้งหมดที่ลูกค้าต้องพยายามติดต่อ เพื่อจะจ่ายเงินให้โรงแรมเนี่ยใช้เวลาไป สามถึงสี่ วันเต็มๆครับ
นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของความล้มเหลวในการสร้างแบรนด์เลยค่ะ ไม่ว่าภาพลักษณ์ที่สร้างมาจะสวยหรูแค่ไหนลงทุนไปกี่ล้าน แต่เมื่อประสบการณ์จริงที่ลูกค้าได้รับ โดยเฉพาะจากทีมด่านหน้าอย่างทีมรับจองห้องพัก มันขัดแย้งกับสิ่งที่แบรนด์นำเสนออย่างสิ้นเชิง ก็เท่ากับว่าแบรนด์นั้นล้มเหลวตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้ว เพราะทุกจุดที่ลูกค้าสัมผัสหรือ touch point มันคือการสื่อสารของแบรนด์ทั้งหมด การมีภาพสวยๆบน Instagram แต่ไม่มีทีมงานคุณภาพมารองรับ ก็ไม่ต่างอะไรกับการสร้างบ้านที่สวยงาม แต่ไม่มีเสาเข็มที่แข็งแรงเลยค่ะ รอวันพังทลายเท่านั้นเอง
จริงที่สุดเลยครับ เรื่องนี้สอนให้รู้เลยว่าทุกรายละเอียดมันสำคัญจริง ๆ แต่จะให้สรุปใจความสำคัญจากการพูดคุยของเราในวันนี้ ผมว่ามันคือประโยคที่ว่าแบรนด์โรงแรมที่แข็งแกร่ง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เจ้าของอยากจะบอก แต่ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่แขกได้สัมผัส และจดจำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆ ขั้นตอน
ความสำเร็จที่ยั่งยืนมันเกิดจากการที่ สาม สิ่งนี้ทำงานสอดประสานกันอย่างลงตัวและไร้รอยต่อ นั่นคือตัวตนที่ชัดเจน การสื่อสารอย่างตั้งใจ และที่สำคัญที่สุดคือการส่งมอบบริการที่ยอดเยี่ยมในทุกๆ ครั้งค่ะ
และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับทุกท่านที่ทำธุรกิจบริการครับ
เชิญเลยค่ะ
ในยุคที่ทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สามารถถูกแชร์บนโลกออนไลน์ได้ภายในไม่กี่วินาที เป็นไปได้ไหมครับว่า ทีมรับจองห้องพัก หรือพนักงานต้อนรับที่ตอบคำถามลูกค้าอยู่หลังบ้าน อาจได้กลายเป็นเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่สำคัญ และทรงพลังมากกว่าแคมเปญการตลาดที่ใช้งบประมาณหลายล้านบาทเสียอีก